อันนี้มาถามถึงเรื่องของถ้าสมมติคนเราอยากจะเสริมดวงนะคะ เสริมดวงของตัวเองหรือว่าเสริมดวงบ้านเมืองเนี่ยให้อยู่กันอย่างมีความสุขอะไรแบบนี้ร่มเย็นเป็นสุขเขาต้องทำไงมั่ง
เราคุยสนุกกันมาเยอะคุณปูสาระก็แทรกๆอยู่
อืม ค่ะ
ไอการที่จะเสริมดวงเนี่ยดวงมันแปลว่าดวงชะตามันมาจากกรรมกรรมเก่าและกรรมใหม่คนทุกคนมีกรรมคือการกระทำเราไม่สามารถเปลี่ยนกรรมในอดีตได้ไม่สามารถเลือกให้พ่อแม่เป็นใครได้ผมเคยโกรธแทบตายที่พ่อแม่ผมเป็นชาวนาทำไมพ่อแม่ผมไม่เป็นมหาเศรษฐีวะผมจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยในการที่จะเป็นยามเด็กเสิร์ฟคนรับรถแล้วก็มาเป็นหมอดูข้างถนนส่งตัวเองเรียนจนจบแต่วันนี้ผมนึกขอบคุณพ่อแม่ที่เป็นคนยากจนเพราะมันทำให้ผมได้ใช้กำลังตัวกำลังสมองกำลังกายกำลังบารมีของตัวเองเต็มที่จนยืนอยู่ได้จนจนปัจจุบันนี้ในแถวหน้าของความเป็นหมอดูในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
ก็แปลว่าผมเชื่อมั่นในในดวงชะตาคือดวงใจก่อนว่าถ้าดวงใจเราเป็นนักสู้ไม่ยอมย่อท้อเสียแล้วมีความมุ่งมั่นวันหนึ่งเราต้องมีบ้านต้องมีรถเบนซ์ต้องมีแล้วมันก็มีทุกอย่าง
อืม
แปลว่าคุณมีดวงใจที่จะสู้หรือยังข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ข้อที่สองเมื่อมีดวงใจที่สู้แล้วขยัน นะฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาอิทธิบาทมีความพึงพอใจในสิ่งที่ทำมีความขยันนะมีจิตฝักใฝ่ที่จะทำในสิ่งนั้นนะแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกรอบศีลกรอบธรรมแล้วมีอนาคตโดยดูเส้นทางนักขายเขาจะแนะนำว่าอะไรทำแล้วดี
ค่ะ
นะอ่านหนังสือเส้นทางนักขายแต่ที่สำคัญพอมีแล้วเสร็จแล้วขยันเสร็จยังไม่พอเพราะบางคนขยันแทบตายไอ้คนแบกหามเป็นกรรมกรแบกทั้งวันมันก็ได้มันก็ไม่เห็นรวย
อืม
ก็ต้องเล่นของ เล่นของคนเราต้องมีของของที่ว่าก็คือความกตัญญูต่อบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีคุณคนที่มีบุญวาสนาบารมี
อืม ค่ะ
ผมก็รู้จักผู้พันเจ้าของรายการเนี่ยเป็นคนธรรมะธรรมโมเป็นคนมีศีลมีกรอบศีลกรอบธรรมแล้วผมก็รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่บ้าน